เด้อครับพี่น้องมาพัฒนาด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ วันที่สิบสองครับผมพัฒนาชุมชน หมู่สิบสองครับผม ผม อ่า พัฒนาพัฒนาร่วมกันเด้อพี่น้องน้อยใช้เครื่องนี้ไหมของผู้ใหญ่ใช่ปะ เด้อพี่น้องเด้อพัฒนาช่วยกัน
นี่สวิก สวิกอยู่ตรงไหน
พัฒนาชุมชนครับผม โดยท่านผู้ใหญ่ประคอง หมู่สิบสองครับผู้ใหญ่ประคองหมู่สิบสองครับผมเอารถ ไถมา ช่วยเกรดช่วยดันครับผม ตอนเช้าครับผมเช้าวันที่สิบสองครับ พัฒนาในซอย ทำความสะอาดชุมชนครับผมตามถนนหนทางครับผม พี่น้องพี่น้อง ดูบรรยากาศครับผม การพัฒนาชุมชนครับผม รถผู้นำครับผู้ใหญ่ประคอง วิเศษกูล นะก็แบกยาให้ติงว่าเนาะ โอ้
ขอโทษ
การพัฒนาชุมชนครับพี่น้อง พัฒนาชุมชนอ่ะ โอ้นี่ก็ สุดหล่อสุดหล่อ สุดหล่อ สุดรอสุดรอ อ่ะโดยผู้ใหญ่ปกครอง อ่าผู้ใหญ่ปกครองสวัสดีครับผมสวัสดีครับเอ่อวันนี้วัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พิเศษไรนะพระ
วันแม่วันแม่วัน
อ๋อวันแม่
เนื่องในวันแม่
เอ่อ
สมเด็จเจ้าแห่งพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
อ่าวันแม่วันที่สิบสอง
พระบรมราชิ นีพันปีหลวง
ครับ
วันที่สิบสอง
ครับ
เลยพี่น้องคุ้มน้องแมวได้ชวนกัน ช่วยกันพัฒนาถนน
พัฒนา อ่า ทำความสะอาด
ให้มันเดินสะดวก
ครับผม
เป็นการ
ครับ
สัญจรที่สะดวกของพี่น้อง
เออ อ่าผู้ใหญ่ประคองวิเศษกูล ครับผมครับผู้ใหญ่หมู่สิบสองครับผม วันนี้วันที่สิบสอง วันแม่แห่งชาติครับผมพันปีหลวงครับผม ได้ ชาวบ้านคุ้มน้องแมวชวนกันพัฒนาโดยผู้ใหญ่ประคองวิเศษกูล เป็นผู้นำผู้ใหญ่หมู่สิบสองครับผม ครับ ก็ พี่น้องก็ออกมายังไม่ครบนะครับพี่น้อง ออกมายังไม่หมดกันนะครับ เอาเดาไปเดาไป เอาเดาเข้าไป
เอาของไอ้ชุดตัวนี้ได้ไหมเนาะไอ้ขา
เอาลงได้แล้ววะ
เนาะ
เออ เอาลงแล้วลงแล้วโครม เออ เออ แปะไว้ให้หน่อยมันจุด <laughs> ไว้ให้หน่อยจุดนะ เออ ลุงสมไปไหนปะเตี่ย
ไปทำงาน
ทำงานกันไหน
ปัตตาลี
อ๋อ ยังไม่แล้ว
ยังอีกนาน
อืม ตะกร้าใครนี่
กาสุพรรณ
ตาสุพรรณ มีดอยู่นั่นเอ๊ะปะเตี้ยใครเย็บไปน่ะอยู่ข้างไหนเองเห็นไหม รายพี่น้องไป พาไปช่วย กันพัฒนาชุมชน คุ้มน้องแมวครับผม เครื่องจักร ทุนแรงของผู้ใหญ่หมู่สิบสองครับผม ของผู้ใหญ่หมู่สิบสอง เด้อพี่น้องการพัฒนาชุมชนครับผม เราออกมาช่วยกัน ทำความสะอาดถนนครับ โอ้บมึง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  อ่า ไหนนอเซอูดไปไหนนอเซอูดนี่ โน่นซอยที่จะพัฒนาไปครับผม ซอยยาวครับพี่น้อง